กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะประเด็นนะคะ ช่วงที่แล้วเราพูดคุยกันถึงที่มาที่ไป แล้วก็ความเป็นมาของชุมชนเกษตรรุ่งเรืองชุมชนแบบพอเพียงแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะ เกี่ยวกับกิจกรรมหลักๆนะคะ ของชุมชนเกษตรรุ่งเรืองแห่งนี้ค่ะ พี่วิไลบอกว่ากิจกรรมหลักเลยของชุมชน มีเรื่องของตลาดเที่ยวสวนชวนกิน ณสวนพอเพียงลุงจุก
ค่ะ
โอ้โห ชื่อยาวมาก เดี๋ยวให้พี่วิไลช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่ากิจกรรมอันนี้มันเป็นยังไงบ้างคะพี่วิไล
อืม ก็คือกิจกรรมตรงนี้นะคะ เราเน้นที่จะสร้างรายได้
ค่ะ
เป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรของเรา
อืม
นะคะ ทีนี้ คือการจะตรงเนี้ยที่จะมาได้เนี่ยก็คือต้องมีชาวบ้านต้องเอาด้วย ต้องมีใจด้วย
อ่า ค่ะ
นะคะ ทีนี้พี่เน้นไปที่สวนลุงจุกเพราะสวนลุงจุกเนี่ยตัวลุงจุกเองเนี่ยเป็นคนที่ ลุยไหนลุยกันแล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นคนที่มีความรู้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใจถึง นะคะลุงจุกนะคะ
อืม
ประกอบกับชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยที่ฝ่าจะมาตรงนี้ได้เราต้องคุยกัน เอาไหมชักชวนกัน ลองกันเอาไหมขายได้หรือไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทุกคนต้องสู้
อืม ค่ะ
นะคะ พอสู้ปั๊บเขาก็สนุกก็เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาห้าเจ็ด
อืม
ตอนแรกๆก็มีอยู่แค่ประมาณสองล้านสามล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เปิดมาเรื่อยๆก็เพิ่มมาเรื่อยๆคนก็เริ่มมาเข้ามาเข้ามาดูเข้ามากินอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเน้นนะคะเน้นความถูก
อืม ค่ะ
สดสะอาดและอร่อย
โอ้โหได้ของถูกได้ของสดสะอาดแถมอร่อยอีกต่างหาก่โอ้โห
อ่า และอร่อยใช แล้วก็ต้อง เน้นวัตถุดิบในสวนเท่านั้นนะคะแล้วในสวนเนี่ยผักทุกอย่างที่เอามาเนี่ยต้องปลอดสารและต้องสะอาดอาหารต้องไม่มีเอ่อสารปรุงแต่ง
ค่ะ อืม อืม
นะคะเป็นฝีมือชาวบ้านล้วนๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรียกว่านำผลผลิตทางการเกษตรที่เราปลูกกันเนี่ยแหละมาแปรรูปไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นของต่างๆ
ใช่ ใช่ ขนมค่ะ
โอ้โห
เป็นขนมเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าต้องใช้ความสดใช้วัตถุดิบในสวนทั้งล้วนๆ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นอย่างนี้ในสวนของชาวบ้านเองตอนนี้มีวัตถุดิบมีอะไรยังไงบ้างคะพี่วิไลคะ
ก็มีทั้งผักผลไม้มีทั้งเรียกว่ามีมะพร้าวนะคะมะพร้าวเนี่ยมีทุกสวนก็เอามะพร้าวมาทำขนมนะคะ
อืม ค่ะ อืม
มีปลาก็เอาปลามาทำอาหาร
โอ้
นะคะอย่างวันนี้เราก็ยกตัวอย่างเช่นเอ่อปลาดุกฟูปลานิลฟูอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะคะพี่วิไลคะหนูเคยได้ยินแต่ปลาดุกฟูวันนี้เป็นปลานิลฟูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่ชุมชนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะติดตลาดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคนเข้ามาก็จะซื้อเพราะว่าที่นี่ใช้เนื้อปลาล้วนๆเราไม่ผสมเอ่อเกล็ดขนมปัง
ค่ะ อืม อ๋อคือว่าเรียกว่านำปลานิลที่เราเลี้ยงกันในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยแหละมาทำมาแปรรูปที่สำคัญเขาบอกว่าของพี่เนี่ยไม่มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผง แป้งมันสำปะหลังด้วย
อ่า ใช่
ไม่มีเกล็ดขนมปังแสดงว่ากินไปเนี่ยโอ้โหปลาล้วนๆเลย
ใช่ เนื้อปลาล้วนๆใช่
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็ขนมนี่ก็เป็นฝีมือของป้าที่คนแก่ที่ทำแบบ
ค่ะ อืม
สูตรโบราณตรงๆเลยแล้วก็ใช้มะพร้าวที่ถึงนะคะเอ่ออย่างป้าเนี่ยจะทำขนมใส่ไส้ก็ใช้มะพร้าวอ่อนใช้
ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้เลยนะคะขนมใส่ไส้
เอ่อค่ะขนมกล้วยก็ใช้กล้วยในสวน
ค่ะ
ขนมเป็กปูนก็เป็กปูนโบราณนะคะ
โอ้โหค่ะวันนี้
คือไม่ใช้นี่ไม่ใช้สีนะคะใช้เป็นพวกกาบมะพร้าวเผา
ค่ะ โอ้
นะคะเอามาทำสี
โอ้โหวันนี้คุณพี่วิไลพามาเยอะเลย
อันนี้ก็ขนมต้มนะคะขนมต้มค่ะ
อันนี้เป็นขนมต้มขนมโบราณนะคะ
ใช่ขนมต้มนี่ก็เออมะพร้าวนี่ก็ทำเองแล้วก็
อืม
มะพร้าวก็ใช้มะพร้าวน้ำหอม
โอ้โห
ค่ะ
หอมจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหอมจริงๆนะแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
จะหอมมากค่ะ ค่ะ ลองชิมดูดิคะ
โอ้โหอยากจะชิมมากเลยเกรงใจคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าเราชิมตอนนี้เดี๋ยวไว้ช่วงหน้าดีกว่าแต่ว่านี่มีตั้งหลากหลายเลยนะคะนอกจากขนมต้มขนมใส่ไส้แล้วยังแอบเห็นอีกหนึ่งอันค่ะ
ถ้าไม่ชิมไม่รู้นะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ค่ะ ค่ะเยอะค่ะ ข้าวตูค่ะข้าวตูโบราณ
โอ้โหอันนี้เรียกว่าโบราณจริงๆแทบจะหาไม่ค่อยได้แล้วในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ ข้าวสารนี่ก็คือเอาใช้ข้าวสุกมาตากเองนะคะ แล้วก็ไม่เอาแบบที่มีเชื้อราปนหรืออะไรปนนะคะ
อืม
คัดกรองอย่างดี
ค่ะ
แล้วก็เอามาคั่วนะคะ แล้วก็เอามาทำมามามาตำนะคะใช้ตำ
โอ้ โอ้โหฟังกรรมวิธีนี่ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นสินค้าจากฝีมือชาวบ้านล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราก็มีผลไม้ก็ฝรั่งปลอดสารนะคะจะรสชาติหวาน
ค่ะ ฝรั่งปลอดสารรสชาติหวานด้วยอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรคะพี่วิไลคะ
ใช่ใช่ เออแป้นสีทองค่ะ
อืมอย่างเป็นสีทองเป็นของที่ชุมชนเองเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็คือซื้อพันธุ์มานะคะแล้วก็มาปลูก
อืม
แล้วว่าแต่อร่อยอะค่ะก็คือเป็นที่ติดใจของคนที่ที่ซื้ออะนะคะเพราะว่าไม่ทันขายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่พอขายด้วย
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากอาหารต่างๆปลานิลฟูขนมหวานต่างๆแล้วก็ผลไม้แล้วแอบเห็นอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้เรียกว่าต้องกำลังฮิตยอดนิยมเลยละกันนะคะสำหรับคนรักสุขภาพส่ลัดผักนั่นเองนะคะแล้วก็สลัดผักอันนี้เป็นการทำของพี่ยุ้ยนั่นเอง
ใช ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ยุ้ยจะนำเสนอนิดนึงค่ะสินค้าของพี่ยุ้ยคือสลัดผักนี่เป็นมาเป็นไปยังไงคะ
ค่ะ ก็ สลัดผักของเราจะทันสมัยหน่อยเป็นผักเอ่อออร์แกนิกอะค่ะ เป็นไฮโดรโปนิก
ค่ะ
ซึ่งจะเป็น green oak red oak อะค่ะ
อืม
ซึ่งเอ่อคนทันสมัยเนี่ยจะนิยมทานกัน
ค่ะ
ในในสลัดผักนะคะ ก็จะของพี่เนี่ยเริ่มจากการที่ว่าอยากทำอยากปลูกทานเองอ่าโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อืม ค่ะ
นะคะ เพื่อที่ว่าความปลอดภัยแล้วก็สดใหม่ เริ่มจากการที่ว่าเราเก็บทานเองก่อน
อืม
ทีนี้ก็ไปเที่ยวสวนพี่วิไล
ค่ะ
ได้รับคำแนะนำว่าเออปลูกเยอะๆ ก็เอามาขายในสวนก็ได้นะเราก็เลยอืมลองดู
อืม
ทีนี้ก็เริ่มหัดทำน้ำสลัด เพราะว่าไหนๆก็ปลูกผักเองแล้วอ่ะลองทำน้ำดู
ค่ะ
พ
อืม
ี่วิไลชิมก็บอกเออ เราก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ ก็อร่อยทีนี้พี่เพิ่งขายได้สองสามเดือนเอง
ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็มีเสียงตอบรับจากลูกค้าว่าอืมก็ผักสดแล้วก็ไม่ขม
อืม
เพราะว่าอย่างที่เขาขายกันในห้างเนี่ย
อา
ผักเขาจะขมเพราะของเราเน้นเอ่อความสดเก็บเก็บใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นสีหน้าสีตาของสลัดผักนะคะ จะเห็นว่าผักนี่สดมากๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำสลัดเป็นสูตรเฉพาะของพี่ยุ้ยเองด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราขายกล่องเท่าไหร่คะพี่ยุ้ย
ถ้าเป็นกล่องไซส์นี้จะสี่สิบบาทค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองถูกมากๆนะ ถ้ามาขายตามพื้นที่กรุงเทพมหานครบางทีราคาอาจจะสูงกว่านี้
ค่ะ
เรียกว่าได้ผักสดคุณภาพสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยอีกเช่นกัน นี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นของสินค้าในตลาดชุมชนเกษตรรุ่งเรืองแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังคงมีสินค้าอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เยอะค่ะเยอะมีมีอีกหลายอย่างอะค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ขอเสริมน้องยุ้ยนิดนึงนะคะก็คือผักของน้องยุ้ยเนี่ยตามตามปกติเนี่ยผักออร์แกนิกนะคะเขาจะเลี้ยงด้วยน้ำยาใช่ไหมคะ
ค่ะ อา
คือไม่ฉีดไม่ฉีดพ่นเคมีจริงแต่ว่าเขาจะเลี้ยงน้ำยาไปที่น้ำคือเลี้ยงอาหารทางทางทางน้ำอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าทางน้องยุ้ยเนี่ยคือเราเน้นน้องยุ้ยจะไม่ไม่เลี้ยงยาจะไม่ใส่ยาลงในน้ำนะคะ
อ๋อ อืม
จะใส่แค่ปุ๋ยแล้วก็เพราะนั้นผักตรงนี้จะไม่ขม
อ๋อ แสดงว่าที่บางครั้งเราทานแล้วมันมีความขมนั่นคือเขาใส่สารเคมีลง
ก็จะปลอดภัย ใช่
ใช่
ไปใน
อ่า
ใช่ใช่
น้ำยา
เป็นเป็นยาตัวที่ทำให้ผักงามอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้ผักต้นใหญ่
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
แต่สังเกตดีๆของเราจะไม่ต้นใหญ่
ๆอันนี้ต้นไม่ใหญ่ต้นไม่ใหญ่
ใช่ จะเห็นได้ว่าต้นเนี่ย
จะจะเป็นใบ
ชิมได้เลย
เล็ก
เล็กๆค่ะจะเป็น
ค่ะชิมได้เลย
ๆจะเป็น
ใบเล็กๆอ่อน
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าเป็นชิ้นเล็กๆอ่อนๆจริงๆนะคะ
ๆใช่
เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีการใส่
เพราะเราโตธรรมชาติ <laughs> ลองชิมดูได้
งั้นขออนุญาตแอบชิมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เลย
ชิมได้เลยไม่ขม
อืม จริงด้วยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าตาม
ไม่ขมเลย
เพราะ
อันนี้ขนาดไม่ได้จิ้มน้ำสลัดนะคะอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตามหลักจริงๆเนี่ยพวกผักสลัดตรงเนี้ยถ้าเราไปกินจะขมไง
ค่ะ ใช่
ถ้าพี่จะไม่คนไม่กินพี่จะไม่กินแล้วก็พอน้องยุ้ยมามาเนี่ยพี่ก็จะบอกน้องยุ้ยว่าพยายามที่ว่าไม่ใส่
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ให้น้องยุ้ยเรื่องเรื่องน้ำเปล่าค่ะเรียกว่าให้ให้เฉพาะปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ยนิดหน่อย
อืม
ใช่ค่ะคือให้แค่เริ่มแรกแล้วก็พอระยะ
แล้วมันดูแลยากไหมคะ
มีมันมีเวลาของมัน
เอ่อก่อนการเก็บค่ะเขาจะมีเวลาของเขา
อ๋อ อืม
ทีนี้ก่อนเก็บยี่สิบวันเนี่ยเราจะเลี้ยงด้วยน้ำตลอด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยผักเนี่ยเอ่อถ้าลูกค้าอาจจะบอกเอ๊ะทำไมผักใบไม่ใหญ่เหมือนที่ซื้อมาเลยอะไรเงี้ยเพราะของเราผักเราจะไม่ได้ขึ้นเป็นพุ่มหรือว่ากอใหญ่ๆใบใหญ่ๆเพราะว่าเขาไม่ได้โตจากการเลี้ยงปุ๋ย
อืม ค่ะ
ของเราเนี่ยโตจากการเลี้ยงน้ำแต่จริงๆของของเราเนี่ยมีปลูกด้วยดินด้วยควบคู่กันไปด้วยคือสลับกันเก็บอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือเรียกว่าเหมือนเป็นการผสมผสาน
ค่ะ เพราะเราปลูกด้วยธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ยุ้ยพอได้มาดำเนินวิถีชีวิตเกษตรแบบพอเพียงแบบนี้
จาก เรารู้สึกว่าเราได้ทานผักที่เราปลูกเองภูมิใจพี่อะจบมา
อืม
<laughs> ก็จริงๆอะจบปริญญาโทมานะ
อ๋อ
แต่ว่าพอมาปลูกผักเองมีความรู้สึกภูมิใจมากกว่าเรียนจบสูงๆอีก
อืม
<laughs> อันนี้คือความรู้สึกจริงๆเลยอะ
ค่ะเอาไม่แน่ต่อไปอาจจะเป็นสลัดผักปริญญาโท
อืม
กลายเป็นสินค้าธุรกิจ เอส เอ็มอี
ใช่
ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีการคิดต่อยอดเอาไว้ไหมคะพี่ยุ้ยว่าเราจะต่อยอดธุรกิจเรื่องของตลาดผักสด
ก็ ช่วงแรกๆก็ลองค่อยๆคิดกันดู
คือ
แต่จริงๆอยากจะทำอย่างหนึ่งให้ดีไปเลยอะค่ะในการปลูกผักเพราะว่าเคยเห็นที่เขาปลูกกันเป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยแต่ว่าเคยไปดูนะพี่เคยไปดูงานหลายที่ก็จะแบบว่ามีพวกแมลงมีอะไรมารบกวนเพราะเขาดูแลไม่ทั่วถึงแต่อันนี้คือของเราเริ่มจากเล็กๆเราก็จะดูแลทั่วถึงของเรานี่ตั้งแต่ปลูกมา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สามสี่ เดือนนี่ยังไม่มีพวกแมลงมารบกวนเลย
อ๋อ
เพราะพี่ดูตลอดระยะเวลา
ค่ะ
คอยดูฉีดน้ำพ่นเอ่อพ่นน้ำอะค่ะให้น้ำเขาให้สดกรอบอยู่ตลอด
อืม และอย่างช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยมีปัญหาในการดูแลรักษาหรือว่าบำรุงยังไงบ้างไหมคะ
ก็หน้าฝนจะห่วงเรื่องแดดเพราะว่าผักพวกนี้เขาต้องการแดดจะไม่ค่อยมีแดด
อืม ค่ะ
ก็อาจจะโตช้านิดนึง
อืมแล้วเราจะมีวิธีการดูแลเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็เพิ่มเติมในส่วนของที่ว่าพยายามให้เขาโดนแดดอะค่ะ
อ๋อก็คือจัดหาแดดให้เขาโดนจะได้เติบโตได้
พยายามดูใช่จัดหาอ่า ใช่เพราะของเรายังเป็นแปลงเล็กๆก็ยังพอย้ายได้
อืม ปลูกประมาณกี่แปลงคะพี่ยุ้ยคะ
เอ่อตอนนี้มีอยู่สิบสี่สิบหลุมอะค่ะเป็นในส่วนสี่สิบหลุมของช่องปลูกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราปลูกเสริมในส่วนของดินด้วยก็ประมาณเอ่อยี่สิบสามสิบต้นเราก็เพาะเพาะเพาะในส่วนของต้นกล้าไล่ตามกันไปอะค่ะในส่วนของแต่ผักพวกนี้ก็คือเขาจะมีอายุของเขาเอ่อประมาณสี่สิบวันเก็บทานได้เลย
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่ในส่วนของสี่สิบวันที่เขาปลูกขายเป็นฟาร์มใหญ่ๆหรือในส่วนของตลาดที่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็อาจจะผ่านหลายมือหน่อยแต่ของเราเนี่ยอย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สองของเดือนเนี่ยพี่จะไปขายที่สวนพี่วิไล
ค่ะ อืม
ก็เย็นวันศุกร์พี่จะเก็บแล้ว
อ่า
เช้าเนี่ยจะไปแบบสดๆใหม่ๆเลย
ค่ะ
ค่ะลูกค้าช่วงนี้ก็ติดละ
ก็คือเรียกว่า อืม ใครที่เป็นลูกค้าของพี่ยุ้ยเนี่ยได้สดใหม่อย่างแน่นอน
ค่ะ
ทุกๆสัปดาห์ที่สองของเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับตลาดพอเพียงแห่งนี้
แล้วก็ ค่ะแล้วก็จะได้ผักปลอดสารที่ในสวนด้วยอะค่ะก็จะตัดจากสวนเอามาขายเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือตลาดเที่ยวสวนชวนกินนี่คือเราจะได้เดินบรรยากาศไปทำท้องร่องไหมคะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
มีเรือพายค่ะ
อ๋อมีเรือพายด้วย
อ่าฮะฮะ ก็คือใครอยากลงเรือก็ลงมีเรือพายเรียกว่าให้พายชมสวนนะคะ
ค่ะ
มี
ก็คือได้บรรยากาศความเป็นเกษตรแบบพอเพียงจริงๆ แถมได้สัมผัสกับธรรมชาติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณซื้อของหรือผลผลิตจากสวนที่นี่จริงๆแล้วปลอดภัยแน่นอน
อืม ค่ะ ณ จนถึงตอนนี้ตั้งแต่ช่วงตุลาปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ดำเนินการมากว่า หก เดือนแล้ว ได้รับการตอบรับจากพี่น้องในชุมชนยังไงบ้างคะพี่วิไลคะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ คือในชุมชนก็อยู่ตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ก็คนภายนอกก็เริ่มมีการโทรศัพท์เข้ามาถาม มีการเข้ามาดูงาน
ค่ะ
มีนักศึกษาเข้ามาค่ะ เนี่ยอย่างหนึ่งที่กำลังกำลังออกเนี่ยคือป้าชูจิตที่กำลังทำขนมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ป้าเนี่ยเป็นเจ้าของที่
อันนี้คือเป็นเจ้าของฝีมืออันนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของที่ขนมเนี่ย เป็นเจ้าของที่
ขนมใส่ไส้ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของป้าชูจิตใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหนึ่งในชุมชนเหมือนกัน ตัวแทนชุมชนที่เรียกว่าเป็นแม่ค้า
นี่นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้คนซื้อค่ะอันนี้นี่นี่ลักษณะของของในสวนที่จะขายเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นบรรยากาศเลยนะคะว่าเราจะได้เดินไปตามสวนจริงๆมีต้นไม้ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่ามีต้นไผ่มีหลากหลายเลย สีเขียวไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาตั้งจุดตั้งโต๊ะขายสินค้ากันโอ้
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญมีการแสดงดนตรีด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นน้องจิตอาสาค่ะ มามาแสดงดนตรีให้ให้ชม
อืม ค่ะ
คือน้องอาสาเขาก็ชอบตรงนี้ค่ะ เขาก็มาสนับสนุน
อืม
คือก็เพิ่งเพิ่งเข้ามาเนาะ
อืม
น้องก็เพิ่งเข้ามา
ค่ะ
เป็นน้องจิตอาสาที่จะมาเชิญชวนให้คนเข้ามาค่ะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยพี่อยากจะเน้นตรงนี้ให้เป็นแหล่งอนุรักษ์อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย
อืม
คือตอนนี้พี่ก็จะมีกิจกรรมในการรักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ไม่ทิ้งขยะค่ะ แล้วก็รักษาสภาพน้ำคลอง โดยการที่ทำคลองสวยคลองสวยน้ำใส
อ๋อ นี่คือเป็นกิจกรรมต่อเนื่องไปอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อ เรียกว่านอกจากว่าจะได้รับความร่วมมือจากชุมชนแล้วเยาวชนเอง
ค่ะ
พี่วิไลก็ดึงเข้ามามีส่วนร่วมอีกเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
คือต้องพยายามเปิด อันนี้ลุงจุกค่ะ
นี่แหละค่ะ เจ้าของหน้าลุงจุกนะคะ ที่เป็นเจ้าของสวนที่เปิดตลาดเที่ยวสวนชวนกิน
ค่ะ ค่ะ
ให้เราได้ชมกันแบบนี้
ค่ะ
รวมถึงมีเรืออย่างที่พี่วิไลบอกนะคะ
อันนี้คือขายกับข้าวหมดภายในครึ่งชั่วโมง
ขายกับข้าวหมดภายในครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะคนนี้ชื่อคุณตีขายกับข้าวหมดภายในครึ่งชั่วโมง
โอ้โห ค่ะ แสดงว่าฝีมือคุณตีนี่ท่าทางจะไม่เป็นสองรองใครเลยเหมือนกัน
ค่ะนั่น ไม่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะ คือพายเรือกันแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าภาพเนี่ยเราได้จะได้วิถีชีวิตของความเป็นชุมชนแบบพอเพียงจริงๆนะคะ
ค่ะอันนี้ป้าชู
แล้วก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ อย่างที่เห็น
ค่ะ อันนี้ป้าชูจิตกำลังขายของ
แบบว่า ค่ะ ที่สำคัญพี่วิไลบอกว่าเดินเข้ามาภายในชุมชนเกษตรรุ่งเรืองมาตลาดเนี่ย สิ่งแรกที่เห็นเลย
รอยยิ้มค่ะ
อ่า
รอยยิ้มของแม่ค้า แล้วก็รอยยิ้มของชาวสวนทุกคน
ค่ะ อืม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ รอยยิ้มแล้วก็มิตรไมตรี
อืม
ค่ะ เราพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ถ้าท่านจะเป็นผู้รับที่ดี
ค่ะ อ่า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าของที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้วันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบพอเพียงแบบนี้ ก็ต้องไปกันที่ชุมชนเกษตรรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่กันค่ะ ช่วงหน้าเรามากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ